ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับของเซียนนาดีพารวยได้ครับเด้อรอบนี้ครับโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาครับรอบนี้ครับ รอบนี้ถือว่าเด็ดๆนะครับ การันตีพร้อมนะครับรอบนี้ครับ บอกการันตีได้ยังไงครับเพราะว่าตัวเลขรอบนี้งามครับครับ มีโอกาสมาหลายที่สุดนะครับรอบนี้ โค้งสุดท้ายสี่อาจารย์ดังนะครับ แต่ว่าอาจารย์หนึ่งเพิ่นไปธุระพันมานะครับ มีสามอาจารย์ อันนี้ก็อาจารย์พ่อเก้าแปดเพิ่นเดินทางมาแล้วครับมาฮอดเดี๋ยวนี้แล้วครับ ต่างคนต่างมา ประชันกันนะครับรอบนี้มาผู้ใดสิเด็ดผู้ใดสิ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่แฟนคลับแฟนชอบ
นั่นครับ <laughs>
ทุกคน อ้าวสวัสดีครับสวัสด
เกิดีเบิ่ง บ่ใส่หอดร่องเท่าเด้อครับฟ้าวข้างไร
ฟ้าววะเนี่ย
ฟ้าวคัก
โอ้มาฮอดดอนแล้ววะเนี่ย
เอาก็มาฮอดได้ข้าวหนึงกินกาแฟทาได้แก้วหนึงแล้วครับ
ครับผมกินแค่ขาดเจ้าหนึ่งแล้ว
ครับผม
มาหยังก่อนนี่ว่ากัน
สรุปเล่าโค้งสุดท้ายสวัสดีครับพ่อเก้าแปดครับ
โอ้ครับสวัสดีครับผมสุรภาพของคุณไทย
ครับ
เอาอันนี้พอเสี้ยนหน้าดีและพี่น้องที่ครับผมซึ่งเดินทางมาคนละที่ละทาง
ครับผม
คนละสถานที่มื้อนี้มา เพื่อจะมาสรุปกันโค้งสุดท้ายของ
ครับผม
อาซีอาจารย์ดัง
ครับลาวพัฒนา
ซึ่ง เอฟ ซีเพิ่นเรียกร้องมานะครับกุเทียกับเข่ากันเต็มๆ
ครับ ครับรอบนี้เข้าแท้แน่นอน
งวดนี้
ครับผม
มื้อนี้มั่นใจ
คำนวณไว้ทาแล้ว
บ่
กับพ่อแต้มนะครับ
ครับผมอ่ะเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เอฟซีครับผม
ครับผม คำนวณไว้ทาเรียบร้อยแล้วเอาคำนวณอยู่ ใส่เวลาอย่างแบบใจเย็นๆนะครับรอบนี้
เอาหยังถุงเขาหยัง
เอานั่งใส่พ่อแต้ม
น้องพี่นะครับ
นั่งใช้กับว่าคักติ
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม
มา
รอบนี้ขอให้เฮงๆปังๆครับ
ห้อยเขาแท้แล้วงานนี่
เพราะว่า
จะยังยังหูถือ
คำนวณไว้ทาเรียบร้อยแล้วครับ
เอาหอดีอันนี้เส้นหน้าดีเอาสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พ่อแต้ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ใหญ่ๆกันทั้งนั้นพี่น้องขาดอยู่ผู้หนึ่งนะครับซึ่งเดินทาง
เดี๋ยวนี้มันอาจารย์ใหญ่เด้อ กินกะละมังเนี่ย
ระวังมา
เลื่อนขันแล้ว
อ่ะหวัดดีในช่องกันหวัดดีเต้นพ่อแต้มครับผม
เออ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นจาน
เดี๋ยวนี้ เป็นจาน
เออตัวนี้เป็นกะละมังเนี่ยเด้อ
เป็นกระมังนะ โอ้เนาะ
เออ
เป็นจานมาด่วนแล้ว
เป็นจานมนุษย์แล้ว
วันนี้เป็นกระมัง
เป็นกะละมัง
อ่ะพูดวันโน้หัวกันไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอาวันนี้จะมาสรุป โค้งสุดท้ายหรือสรุปก่อนหวยลาวออกสี่อาจารย์ดังนะครับสี่อาจารย์นี้จะมาคัดเน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี กัน ว่าเลขวิ่งชนตัวใดเลขจับคู่ชนตัวใดนะครับ ซึ่งแต่ละอาจารย์คัดสรรออกมาคัดเน้นออกมามาจับใส่กัน
เนี่ยเขา เขาเอาเบอร์ไปเนี่ยไปก่อน
ครับ
นะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซีจะได้มีโชคมีลาภกัน
ครับ
แล้วก็ถูกกันทุกคนทุกคนกันครับผม
เดี๋ยวคนนั้นเข้ามาทีหลัง ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้สิมาสรุปหวยลาวนะครับเด้อสี่อาจารย์ดังนะครับเพราะว่ากับมี
ไล่คู่กันคู่ผม
เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา
บัด
ครับ
เอาฮอตแต้มเป็นคนเขียนหรือเขียนแล้วบ่
อันเขียนเขียนแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เอาให้
ทั้งเบิดทั้งมวลนี่
โอ้กัน
เอาให้เรียบร้อยแล้ว
อืมคัดออกมา
คัดสรรไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
ครับ
บ่บ่ได้ยาก
ครับผม เอาแบบ
ทั้งเบิดนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า สิบ
สิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสองอาจารย์
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองเอ่อสิบสองอาจารย์สิบสองสำนัก
สิบสองสำนักนะครับพี่น้อง
ครับผม
สิบสองสำนักที่มาสรุปกัน
ครับ
อันนี้อันที่เขียนไว้นี่คือเป็นเลขวิ่งแต่ละอาจารย์
เลขวิ่งแต่ละอาจารย์นะครับ
โอ้ครับผมเอาพี่น้อง เอฟ ซี คัดสรรออกมา
ครับ
เออ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดสำนัก
สิบสอง
ครับผม
อ่าสิบสองสำนัก
สิบสอง
อืม
แต่ละสำนักหรือแต่ละอาจารย์จะมีเลขวิ่งประจำ
ครับผม
แม่น
ของแต่ละอาจารย์
อืม
ฉะนั้นแล้วก็มาจับคัดสรรใส่กัน
แม่น
ว่าชนกันตัวใดหลายที่สุดแม่นบ่
ครับผม
แม่น
ครับผมเอามื้อนี้
อันที่ระบายสีไว้นี่เด่นสุดนะครับ สี
โอเรนสุด
ครับ แล้วก็คัดออกมามาเป็น เป็นหกกับหนึ่งกับสาม
อืม
หกนี่เด่นแห้งกับหมู่ครับ
กับหกเหรียญให้ของหมู่
ห้านี่ก็เด่น
เออ
เด่นซ้ำกันกับหกบ่พอแต้ม
อันร่องแต้มหนึ่ง
ร่องแต้มหนึ่งบ่ครับ
ลองจำหนึ่ง
อันนี้คือเจ็ดคะแนน
เจ็ดคะแนน
อันนี้หกคะแนน
อันนี้ห้า
อันหานี่หกคะแนน
ครับผม
สามกับหนึ่งนี่
อย่างละห้า
ห้าคะแนน
ครับ
สรุปแล้ว
ประกบคู่ได้
สรุปแล้วเด่นที่สุดเลขวิ่ง
ครับ
คือ
ประจำวันที่อ่าสิบเก้า
อ่า
เด่นที่สุดมาอันดับหนึ่งคือหก
ครับผม
อันดับสองคือห้าอันดับสามหนึ่งกับหนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
นะครับ
เดี๋ยวเริ่มเขียนนั่นใช่ที่วันที่เสียก่อนวันที่สิบเก้าเนาะ
ครับเออลืมลืมวันที่
กับวันที่
เดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวไปเล่นรอบหน้าอีก
เขียนใส่สักมันมัน
ครับ
นะครับผม
ที่สิบเก้าก่อข้อคือมือนี้เนาะ
ครับผม
ครับวันนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ประกบคู่มาแล้วได้สี่คู่เน้นๆนะครับ
ไอ้ซี่คุณเน้นปะ
ครับ
สี่คู่นี่เน้น
กับผม
แต่ว่าสายวิ่งสายรูดนี่หกเด่นหกรองห้าเนาะ
ครับ
กับสายวิ่งสายวิ่งเนาะ
ครับ
อ่ะ
แม่น
สายวิ่งมาอันดับหนึ่งหกอันดับสองคือห้า
อ่า
อ่าเด่นที่สุดก็คือหกเลยพี่น้องเอฟ
แม่น
ซีประจำงวด
ซุ่มท่าสีเหลือง
แต่ส่วนจับคู่อ่าซึ่ง อาจารย์ใหญ่ หรือกระมังไง
ข้างข้าง
<laughs> กระมังไงกับกระมังหน่อย
ครับผม กระวังหน่อย
เพิ่นได้คัดสรรไว้ทาแอดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าแอดเดินทางมากกว่าชิฮอดไกลไกลกันพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับ โอ้มักแห้งครับรอบนี้มักแห้งมักแห้ง
อ่า วันนี้วันนี้เอาขอสัมภาษณ์อาจารย์ต่างๆก่อน วันนี้เป็นไงครับอาจารย์
มักแห้งครับเพราะว่า
เส้นนาดี
อยู่ในอยู่ในใจของเซียนนาดีอยู่แล้วนะครับเลขคู่นี้แต่ว่าคัดออกมา
วันนี้
เซียนนาดีก็บ่คิดว่ามันสิมาอยู่ในจุดนี้หรอกครับ ตัวเลข
ครับผม
แต่ว่าคัดออกมาแล้วมาเหลืออยู่หกสามกับห้าสามกับหนึ่งสามกับหนึ่งห้านี่ครับ
ครับผมมั่นใจมั้งครับวันนี้
มั่นใจครับ
ไม่ใช่
แล้วเราเอาเส้นกระมังหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อาจารย์กระมัง
สวัสดีครับสวัสดีครับเพราะว่าก็ที่เปลี่ยนเป็นกระมังเง่ก็จัน
ครับผม ครับผม <laughs> นี่ก็อาจารย์เนาะ
นี่ก็จันครับ
วันนี้วันนี้เพื่อคัดสรรออกมานี่ มีความรู้สึกว่า มั่นใจ เอฟ ซี กันจักหน่อยวะ
มั่นใจครับมั่นใจงวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
วันนี้มั่นใจเอฟ ซี กัน
แมนครับ
ครับผม
อ่านี่ละหกสามห้าสามหนึ่งสามหนึ่งห้า
ครับผม เอามั่นใจขนาดไหนว่าเบิ่งตัวเลขกันนะครับพี่น้อง
เออ แต่ว่าก็ต้องกลับตัวไว้นำเนาะ
ครับครับกลับไว้นำ
ครับผม
เออ เอฟ ซี กลับตัวไว้นำ นะครับ
เพราะมันเหลือหน่อยแล้วเราก็ต้องกลับพร้อม
นี่ครับ
แม่น
ครับเพราะว่ามันโตเด่นสุดครับแล้ว
อืม ครับ
ครับผม เอาส่วนเด่นๆนี่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หกสาม ห้าสามหนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งห้านะครับ
อืม
เหลืออยู่แค่สี่คู่นะครับครับ
เอาสี่คู่ให้แข่งรถเนาะ
แม่นครับ
ครับจากสิบสองอาจารย์
ครับ
สิบสองอาจารย์
จากสิบสองอาจารย์
ครับ
นี่
เรียกที่ชนกันนะครับ
เรียกที่ส้นกันลาย
เอาตัว
เอามือนี้ ทั้งหมดจะมี แต่ละทิศแต่ละอำเภอแต่ละสถานที่ต่างอาจารย์สี่อาจารย์ นะครับได้มา
อืมฟังก็เสียแล้ว
ปรึกษากันคัดสรรกันนะครับว่า
อืม
จะมาสรุปโค้งสุดท้ายสี่อาจารย์ดัง นะครับคัดออกสรรหัดเน้นๆ
เนี่ยอืม
ตัวเด่นเด่นเด็กวิ่งเด่นเด็กจับคู่เด่นเพื่อแบ่งปันให้น้องพี่น้อง เอฟ ซี กัน มีโชคกันนะครับ
ครับ
ครับ
หรือพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักก็เอา จับใส่วิ่งลูดศูนย์ฮอดเก้าก็ได้พี่น้อง นะถ้า
อืมหก
เอาที่สบายใจพี่น้อง เอฟ ซี ก็แล้วกันเนาะ
ครับหกนี่เด่นสุดๆเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับผม หก
รองลงมากกะห้า
ครับ
ครับผม
เอาหันไปทางพุ่นเล็กน้อยวะนี่
อืม
หันไปทางพุ่นหมุนหมุนว่างกันที่นี่ละ
อืม เอฟ ซี มัน ไปเบิ่งน้ำกัน
นี่ครับ
นะครับ
เบิ่งไปน้ำกันนะครับไม่นี่นั่งหมุนกล้องกันไปกันมาอยู่
ครับผม
นะครับ
ชัดเจนเนาะ เอฟ ซีเนาะ
อ่า
ครับ
อาจารย์กันต่างๆกำลัง
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนรอบนี้
นา
เอาให้
สุกๆกันมัน
อยู่อย่างเตียงรถครับรอบนี้
อ่า
เอาให้อยู่ติ่งได้บ่
ครับ
ไปกลับพร้อมนี่เนาะ
กลับไปกลับพร้อม
อ่ะไปกลับพร้อม
ไปครับครับ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะถือว่าสรุปงวดนี้ สรุปงวดนี้ สี่คู่แข็งๆเนาะ
ครับผม
แม่น
อ่าแบบให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจง่ายๆ
ครับไม่ต้องไม่ต้องเอาไลค์คู่หรอกผ้ารวัยครับผม
บ่สับสน อ่าคือจะสวัสดีคร บถ่ายคลิปกับผมขอ
ครับผม
ครับ
ให้โชคมากันเด้อพี่น้อง
เอา แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะมื้อแลงสองทุ่มครึ่งพ้อกันไม่อีกครับสำหรับคลิปนี้ให้สุกๆมันๆกันทุกคน นะครับเนาะพ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เนี่ยตัวเก่าที่กว่า เนี่ยโอ้ยดีบ่
เอาคือหอนเอาเถอะวัน
ครับก็ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอยเด้อครับรอบนี้ครับ
ไว้ดิ
เด่นสุดๆแล้วครับรอบนี้เฮ็ดให้ละเอียดอย่าง บ่มีแนวสิเทียบได้แล้วครับการละเอียด ครับ เอฟ ซี จับคู่นะครับสุดจับคู่ก็มีหกสามนะครับเดี๋ยวผมสิจับให้เบิ่งไกลๆนะครับเด้อ นี่แหละครับหกสาม ห้าสาม หนึ่งสาม หนึ่งห้านะครับสี่คู่นะครับ ส่วน เอฟ ซี อยากเอาไปเว้นมันก็เหลืออยู่อีกแค่สองคู่ก็คือหกหนึ่งกับหกห้านะครับแต่ว่าบ่ลงให้เพราะมันบ่เด่นทอ สี่คู่นี่ครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีโชคมีมันไปในรอบสองทุ่มครึ่ง ให้เฮงๆปังๆกันสุขูสุขคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพอเข้าแปดครับบัดนี้
ครับสวัสดีครับผมเอาให้มาพบกันมันสองทุ่มครึ่งได้อพี่น้อง
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ นี่ล่ะอาจารย์ใหญ่แต่ละอาจารย์นะครับเพิ่น เฮ็ดมาให้พี่ให้น้องเฮานี่
เอาไว้แต่ห้องเขาลืมโพน้ำร้อนบ่
ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาโชคงานไปนำกันนะครับครับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ